ใครขำอะไรปะ
ไม่เขา
อาโลก็ไปอยู่กับ
อ๋อเหรอเหรอ
กับกับซอ
เอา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 
อุ้ย
โอ้โหหมดแผงเลย
เอา เอาชิบหายแล้ว
หมดแผงเลย
ขอขอขอโทษครับ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
โอ้ยควักอาวุธเลยเหรอขอโทษครับ
พี่คิดปะ พี่คิด
ขอโทษนะคะ
พี่คิด
พี่คิดคิดเหรอ
เออพี่คิดอยู่กับสาวด้วย
ขอ ขออภัยโทษมาณที่นี้
พี่คิดอยู่กับสาว คืออะไร
แซวพี่คิดมีสาว
อ๋อ
มีคนมีอาการปะ
มีความรักเหรอหัดมีความรักเหรอ
มีคนมีอาการปะ ชบามีอาการปะ อุ้ยพี่คิดอยู่กับสาวอุ้ยเอาดี
ทุกคน
อยู่กับสาว
หัดมีความรักเหรอพี่คิด
อยู่กับสาวเลยเหรออุ้ยเอาดีพี่คิดเวอร์ไปพี่ อุ้ย สาวรอด้วยนะสาวรอรถคันสีแดงด้วยน่ะ เฮ้ยพี่คิดเอาดี มีสาวเหรอเดี๋ยวนี้เกินพี่คิดก็โหเกินไป โหเปิดกระซิบแล้วเนี่ยฮัลโหลพี่คิด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อ
เฮ้ยมีเอฟเฟกต์ด้วยเหรอ ไปแล้วเด้อ ไปเกินเปิดก๊อตอีก <laughs> ชบาไม่เป็นไรน้องไปกลับบ้านเราเหอะมาพี่อุ้มเองน้อง
ลงไม่ได้ ติดร้าน
โอ้
อืม
เอ้า เอ้า ชบากลับบ้านน้อง <laughs>
กลับบ้านเฮา
กลับบ้านเราเหอะเนาะ หักคออยู่กลับบ้านกลับบ้าน ชบากลับบ้าน
ก็คือหัวใจที่ฝากไว้ไม่เอาแล้วเนาะ
โอ้โห คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ไหนเกิดกับไผมันบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาลเวลา หัวใจที่ฝากไว้อะคุณจะเอาไปหรือเปล่าคะคุณคิด
<laughs>
เอิมคุณคิดคะ เอิมหัวใจที่ฝากไว้นะคะ เอาไหมคะ ถ้าแทงก็โดนชบาก็ก็คืออ๋ออยากแทงชบาแต่คืออ๋อ
อันนี้ดอก อันนี้ดอกไม้หนูก็คือหนูเป็นผู้โชคดีใช่ไหม
เอาเขาเอา แค่ผู้โชคดีนะไม่ใช่ผู้ผู้ผู้โชคดีเรื่องความรักอะ ชบาเปลี่ยนสีหัวใจกับพี่ป้าน้องน้องเองเอาสีดำไปพี่ขอสีสีแดงได้ปะ
พี่หลอด
อ๋อ พี่สงสารเองว่ากลับบ้านเถอะชบาไป
ว้าว
คือเขาไปกอดคนอื่นมาแล้วเขามากอดเองอะ
อืม
เฮ้ยแม่งพี่สงสารเองจริงว่ะ
นี่แหละเนาะ
อืม
ผู้ชาย
ตีไปเถอะถ้าตีหนูก็โดนชบาคือพี่อยากตีชบาแหละแต่พี่รู้ว่า สองรักฉันรับไม่ไหวอะ
พี่คิด มี มีร่างนี้ด้วยเหรอหนูไม่เห็นรู้เลย
นา น
ก็คือร่างไว้จีบสาวใช่ไหม
ปกติจะบอกก็ออกปลอมตัวมาหาหนูอ๋อ
ก็คือไม่ค่อยมาเล่นด้วยกันแล้วเพราะว่ามีสาวแล้วนี่เอง
โอ้โห แค่จูบข้างหลังคุณก็ยังดีครับคุณผู้หญิง
แบบนี้พี่
เออผมขอโทษครับ ผมอาจจะเผลอใจไปหน่อย แต่ผมมีแค่คุณคนเดียวนะครับ
เสียใจ
ผมไม่คิดว่าคุณจะรู้เนี่ย คุณรู้ได้ยังไงเนี่ย เก็บซะ
พี่คิดห้ามทำพี่หลอดนะถ้าทำพี่หลอดหนูจะโกรธ
หายตัวไปอยู่กับอีกคนหนึ่งแล้วไม่เอาอะไรแล้วชีวิตน่ะ
อืม
เออเขาเขาเขามาหาเองเขาก็มาร่างตัวสิวจิ๋วจิ๋วตัวเล็กๆน่าเอ็นดูน่าเอ็นดูแหละพอร่างโตเขาไปอยู่กับคนอื่นเองไม่ต้องเสียใจหรอกจริงๆอ่ะ พี่อยู่ข้างเองร้อยไม่ชบาไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถึงพี่คิดแกจะไม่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 แบบ ไม่เล่นกับเองนะพี่เล่นกับเองเองน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรชบาพี่พี่เข้าข้างเองทำไม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าร้องอย่าร้องอึบไว้
เขาไม่พูดกับหนูสักคำด้วยซ้
นั่นดิไม่เลยพี่ไม่สงสารเองวะเขาเก็บเสียงไว้ให้คนอื่นฟังแล้วไม่ต้องอยากฟังเสียงพี่เขาหรอก พี่สงสารเองจริงวะชบาแม่ง ชบาอย่าร้องนะชบาพี่ขอร้อง ชบา ชบาอย่าร้อง
ำเออ
หนูหิวข้าวด้วย หนูง่วงนอนด้วย
แครอทปะเนี่ย
หมอเหรอ
ครับพี่หมอ
ว่าไงอาโล
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่หมอทำอะไร
ยืนเลี้ยงแมวครับผม
เลี้ยงแมว
ใช่ ชบาเป็นไรอ่ะ
หมอไปยืนข้างๆหนูนี่มา
โอเค
กินข้าวยังหมอ
หึ
กินข้าวหรือยัง
กินแล้วกินแล้ว
โอเค คุยเลย
หึ
พี่หมอเลี้ยงแมวกับใครครับ
เลี้ยงแมวกับอ่าน้องใน โรงพยาบาลครับ
อ๋อน้องในโรงพยาบาล
ใช่เขา ฮะ แปล
ให้ให้ให้
<laughs> โอเค ใช่น้องเขาไม่มีเพื่อนน่ะ
อ๋อ
ก็เลยแบบ
อ๋ออ๋ออ๋ออืม
พาน้องเขาแบบลองมาเลี้ยงแมวดู
ครับครับครับ
อืม
พี่หมอสบายดีใช่ไหมครับ
สบายดี
อ๋อสบายดีเนาะ
ใช่แล้วแครอทล่ะ
สบายดี
ดี ดีแบบดีเลยอ่ะ
ใช่ครับดี
อ๋อ
พี่หมอ
ครับว่าไง
หนูป่วย
ป่วย
ป่วยมันเจ็บใจ
โอ้โห
อืม
เจ็บตรงหัวใจ
สบาย สบายแต่พี่รักษาหนูเอง น้องหนูมันเพ้อค่ะมันไม่ค่อยกินข้าวค่ะเรื่องอะไรอย่างเงี้ยอย่าไป
เออ
โทษค่ะพี่หมอน้องน้องหนูมันเพ้อค่ะใช่ใช่ใช่เพ้อ
อ๋อ อ๋ออ๋อ ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ยังไงก็ดูดูกันด้วยรักษากันด้วยครับ
ได้ครับได้ได้ได้เลย เราเรารักษาชบาเองครับ
โอเคครับ
พี่หลอดแต่ว่าวันนี้มีคนมาขอเบอร์หนูสองคนเลยนะ
เออนั่นแหละ
โอเคครับอาสาแครอทครับ
ค่ะพี่หมอ
ครับ
ครับ
น้องอาสาต้องต้องต้องไปชุบชุบคนไข้นะครับแล้วก็ฉีดยาด้วยนะ
ฮะ
อ้าว <laughs> อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ยังไม่เลิกเป็นแล้วครับ
อ๋อเอาเอา
น้องหนูน้องหนูเขาเขา
อ๋ออ๋อ
ล้มหัวฟาดพื้นมาแล้วแล้ว สติสตังค์เลอะเลือนครับช่วงนี้โทษทีครับพี่หมอ
อ๋อ
ครับใช่ครับ
อืม
เอาง่ายๆคือเสียเส้นไปแล้วครับตอนเนี้ย
เสียเซน
ใช่ครับเสียเส้นไปแล้ว
เสียเสียเซนโบแมนว่ามันสิคำเดียว
โมแมนมันเสียเส้นน้ำผู้ชาย
<laughs> อ๋อจบแล้ว
จนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บอะครับประมาณนี้ เห็นกับตาก็เลยเจ็บหนักนิดนึง คิดว่าเขาจะมีแค่เราคนเดียวที่ไหนได้เขามีอีกคนว้ายยึดหลอกคุยคุยคุยลั่นคุยจัดคุยเยอะ
จบแล้ว
ลั่นบักคุยอ๋อโทษทีครับอินอิน อินโทษทีครับ
ไม่
ฝากแมวเหรอ
เอาไม่รบกวนแล้วนะครับพี่หมอ
อ่ะไม่ไม่ได้รบกวนครับ
นุงก็นุงก็จริงกันเลยครับ
ไม่ใช่
อ๋อ เอ็น พี ซี เหรอ
ใช่
พี่รัฐ
อ๋อ
พี่รัฐหนูอยู่ตรงนี้แล้วหนูมึนหัวพี่รัฐไปตรงอื่นเถอะ
เอา สวัสดีครับ
หนูปวด ปวดหัว
ฮัลโหล
อยู่ดีหนูก็นึกถึง อะไรสักอย่างที่ไม่ควรจะนึก
สวัสดีครับ เอา เอา <laughs>
เอ้ย ทำไม พี่ไม่คุยกับพวกหนูครับ
ถ้าในประเทศเราต้องเล่นแบบจำอะไรไม่ได้ไง สวัสดีครับ ทำไมถึงเอาแครอทไปไว้ตรงจมูกแบบนั้นล่ะครับ ไม่ได้กินเหรอ อ้าว
วิเฮ้ยขอโทษครับ <laughs> เอออยู่แถวนี้แหละครับ เออ <laughs> เออทำไมครับ <laughs>
ขอเซลฟี่ด้วยได้ไหมครับ พี่ชาวี พี่ชาวี พี่จะใส่สูทมาทำไม พี่ชาวี อ่ะ
ทำไมต้องรักเขาทั้งที่เขาใจร้าย
ขอขอโทษครับอ๋อ ขอโทษครับขอโทษครับ
ทำไมยิ่งดึงดันทั้งที่รู้ว่าสาย ไม่เจ็บไม่จำสักที
เขาก็ถึงกระถอดหน้ากากอีกแล้วอะใช่ปะ ชบาน้อง
โธ่
ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย เฮ้เฉยชอง
อย่างนี้
ไม่ชัดด้วยเฉยชอง
หลังจากหลังจากนี้หนูจะไม่เชื่อหนูจะไม่เชื่อใจใครง่ายๆแล้ว
เด็กน้อง
มันเจ็บ
แล้วทำไมโพสต์โสดแค่สองอ่ะ หนูก็ยังไม่ได้แต่งงานอ่ะ อยู่ตรงไหนเนี่ย
หนูยังเด็ก
มาลอยหนูโพสต์ด้วย ตรงไหนล่ะ
ดูแมว
ที่หลังเราไปแต่งตัวแสบแสบแสบอีหลีกันไหม
เออเราไปแสบๆกันเถอะ
ได้ได้ได้
เราไปโซะซะอืออะอยู่เหรอ
เขาอีหลีคักคักอ่ะ
ถ้าไปกับอโลโดนะ
อุ้ย เราจะบอกอาโลว่าอะไร
ฮัลโหลค่ะคุณหญิง ขึ้นรถมา ขึ้นรถขึ้นรถมา
อาโล
อโล
เอาคันนี้เหรอ
อาโล
ฮะ
อาโลพี่
ไปค่ะไปจะไปตีหนึ่ง
พี่เจ็บ
เรื่องอะไรอ่ะ
มันเห็นกับตา
อ๋อ เออทำแบบนี้ได้ไงวะ
ขอขอวันนี้วันหนึ่งได้ไหม
ได้เหรอทำอะไรอ่ะ
พี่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 ก็ต้องเป็นเพื่อนชบาไงชบามันแต่งคนเดียวไม่ได้ใช่ปะ
โอเคพูดแล้วนะโอเค
พูดว่าวิวเหรอไม่ได้
ใช่ใช่ ได้เมื่อกี้อาโลพูดได้แล้ว
ไม่วันเดียว ชบาเจ็บเออคำไหนคำนั้นอะคำแรกย่อมเป็นคำตัดสินเสมอ
อืม เมื่อกี้อาโลพูดได้แล้ว
พูดแล้วห้ามคืนคำ ห้ามงอนด้วย
เมื่อกี้อาโลพูดได้แล้วนะ พี่หลอดท่าเจ็บใจมันคือท่าเรียกอะไรอ่ะ
คำว่ามีอะ เอ็ม อี
แต่งเลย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 
เอ้ยทำไมต้องถือของมีคม
แต่งเลยแต่งเลยแต่ง แต่งเลยแต่งเลย โอเคนั้นหนูแต่งด้วยวันเนี้ยไป
โอเคโอเค
วันนี้คุณทิ้งแมวไปแล้วห้าสิบตัวครับทุกคนเมื่อตะกี้ก็ทิ้งไปอีกห้า
โอ้ยเหมือนจริงๆนะ
ไปไปไป
ชบา กูได้เหมือนจริงๆนะน้อง
ฮะ
กูได้เหมือนจริงๆนะ
อะไร
สกอย
เหมือนจริง
อารรู้ป่ะเมื่อวานอารมณ์บอกพี่ว่าอะไร ซอเลิกแต่งตัวเหมือนสกอยดิ คิดว่าไง
ไม่ใช่
อะโลทำไมหนูแต่งตัวอย่างนั้นน่ะ
เอ้าก็ตีมเซ็กซี่
หนูไม่ได้ลูก มันต้องคน อันนี้แล้วบรรลุนิติภาวะแล้ว
แล้วหนูไม่บรรลุหรอสิบสี่แล้วโต
ไม่ได้
อันนี้มันไม่ใช่
แล้ว
พี่หลอด
ตัวเดียวกันกับไอ้ชบาเลยเหรอ
ก็ตัวเดียวกันนี่แหละ
เออ
เอากางเกงเรียกอะไรกางเกงอะไร
อันนั้นแต่งตัวแบบนี้กันจริงๆเหรอ
ก็แล้วแต่
สุดท้ายเลยเรื่องสุดท้ายสุดๆอะเรื่องท้ายๆอะท้ายๆเลยประมาณกับรองท้ายอะ
แล้วแต่ อืมก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ซ้อมไม่เป็นไรเหตุการณ์มันเคยเกิดขึ้นไปแล้ววันเนี้ย
เออตรงนั้นอะ
มันจะเกิดอีกสักรอบมันจะเป็นอะไรไป
อร่อยอะ
อะโลพี่ขอหนึ่งวันไม่ได้หรอ
ไม่ได้
อะโล
เออยิ่งเราใจเจ็บเรายิ่งต้องแบบทำให้ตัวเองสวยหรู มันโป๊เปลือยไปเดี๋ยวมันจะไม่มีราคา
หรอ
โอ้ย
พี่หลอดเราต้องเอาเลือกอันถ้าแบบเป็นโป๊เปลือยแบบดูแพงคือได้ถูกไหม
มันมีแพงแบบไม่โป๊เปลือย
เมื่อกี้ จะบอกว่าเหมือนสกอยเหรอ
เอออาโลหมายความว่ายังไงอาโล
คือรับไม่ได้อ่ะเปลี่ยนเถอะ
หือ ไม่ต้องถือมีดเราก็ได้
อาโลใจเย็น
ชบาเนี้ย
ๆโอ้ย เลขอะไรเลขอะไร
ซอเลือดบ่อย
อันนี้ได้ไหมอาโลเป็นเอี้ยมเนี่ยชุดน่ารักน่ารักเนี่ย
ๆไม่ได้ เห็นเข้าไปทะลุปุกโป่ง โอ้พี่สบายถ้ามันจะปิดแค่อืม
ชุดนี้ไง
โอ้ซอคอมันกว้างขนาดนี้ เหมือนเสื้อคอย้วยอ่ะเหมือนแบบ
อันนี้ได้ไหม นี่น่ารักนะนี่ดูสิ อาโลน่ารักไหม
อืมไม่ตอนนี้เดี๋ยวซอยิ่งแต่งยิ่ง
เหมือนตะโกน
อยู่ดี
อะไรก็เอากูไทยทิปเน็บกางเกงอยู่เป็นอะไรเนี่ย
ทำไมวะทำไมหยุด หยุดแต่งเสื้อผ้าแบบนี้วะซอเป็นอะไร
มันด่าดูสกอยอีกแล้วเฮ้ยเอากูเลยเอา
ทำไมมันตรง เฮ้ยมันดี เออชุดนี้ก็ชุดนั้นแหละชุดนั้น
บอที่เราแต่งไปเลยหนูเดี๋ยวโถ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชบา ชุดนี้
โอ้โหชุดนี้หนูเคยใส่แหละ
ชบาชุดนี้ดีกว่าน้อง
อันนี้เหรอ
หนู หนูเคยใส่แล้วชุดนั้นน่ะได้อยู่แต่ว่าต้องใส่ดอกหรือใส่ผ้าพันดอด้วย
ผ้าพันดอก
พันคอพันคออาโล เมื่อไหร่หนูจะพูดชัดเนี่ยลูก
เออหนูโตก่อนนะถ้าหนูโตหนูจะมีแฟนได้สมัย
อืมอาจจะยัง
ได้แต่อีกห้าปี
อืม
จิตใจจะให้เล่นแต่เกมเลยเหรอห้าปี
ว้าวแพ้เสือสาว
หรอ เปลี่ยนดี
ใส่ชุดพอ
หนูกลัว
อะไรวะ
ใส่ชุดพอพอ มีเสียงมาพอเลย
เฮ้ยแต่กูยิ่งแต่งกูเหมือนอารมณ์บอกจริงๆนะเฮีย
ไอ้อะไรกางเกงตัวนั้นมันไปไหนวะ
อยู่นี่ไง
เอา
อ่ะเราใส่กางเกงนี่ไงนี่ดูนี่นี่นี่น่ารักเลยนี่
เอ้ยชุดนี้น่ารักถ้าใส่ผ้าพันดอก
ไม่พี่จะใส่อย่างนี้แหละ อย่าแทงนะเดี๋ยวใส่เกาะไง
โห โหพี่สบา
นี่แหละ จบปิ๊ง
เนี่ยชุดเออน่ารักนะ เดี๋ยวพี่ติ๊งเหลนโทรเป็นคอลเซ็นเตอร์เลยนะ แต่งตัวสวยอยู่เป็นคนสวยซอเปลี่ยนนี่ยังกับสกอยอ่ะ
พี่ขอขอฟังเสียงเลย
เออร้านแต่งตัวจีนปั๊บ
ขอฟัง
ใช่เหรอ
เดี๋ยวใส่ผ้าพันดอ
โอ้ซอไม่เอา
เออเดี๋ยวใส่ผ้าพันคอ
เดี๋ยวเราก่อนดิหนูใจเย็นๆให้ให้พี่ลองเปลี่ยนดูก่อนได้ปะ
อ่ะอ่ะพี่พี่ไม่โป๊เนี่ยพี่ใส่เกาะ
ไม่เอาแค่กางเกงกับเสื้อมัน ทุกคนชุดหนูมันไม่ดีหรอกใส่แบบหนูก็ได้เนี่ยมันไม่โป๊เกินไปเนี่ย
ยิ่งแต่งยิ่งเหมือนเหรอมันเหมือนตรงไหนอ่ะ
ไม่เอา จังหวะนี้ต้องสายเดี่ยว
โหซ้อมไม่ชอบ
เออ
<laughs>
ไม่ชอบก็ไม่ชอบไม่
มีแต่เทสอะไรในหัววะชุดอะไรไม่รู้
เหี้ย
ชอบ
ซอ
กูไม่ไหวแล้ว
ซอชุดนี้เราเคยใส่ไปดูรีบไปแล้วอันนี้
โอ้
อุ้มกันมา
โอ้ยหนูไม่เอาใส่ชุดนี้มันโป๊อะ
ไม่โป๊ะ
ซอ ซอเป็นอะไร เป็นอะไร
ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็น ปกติ เฮ้ย
<laughs>